ไหมครับคันนี้ผ่อนอยู่เท่าไหร่นะครับ อ่าเฮียยุทธบอกเลยคันนี้ผ่อนอยู่ สี่พันกว่าบาท อ่าคันนี้เป็นรถมาสด้าสองนะครับสีขาว เกียร์ออโต้นะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับคันนี้ผ่อนอยู่เท่าไหร่นะครับ อ่าเฮียยุทธบอกเลยคันนี้ผ่อนอยู่ สี่พันกว่าบาท เนี่ยเพื่อนๆใครชอบใครถูกใจใครสนใจรถที่ผ่อน สี่พัน กว่าบาทต้องคันนี้เลยเป็นห้าประตู แฮชแบ็ก ข้างหลังขนของได้เกียร์ออโต้ นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูด้านหลังสวยมาก ข้างหลังตัวนี้ไฟเขาสวยนะครับมาสด้าก็ออกแบบมาดีนะครับเป็นตัว ตัวสปอร์ต เอส นะตัวนี้ครับเป็นมาสด้าสองนะครับเพื่อนๆสนใจทักเข้ามาหายุทธเลยนะครับแล้วก็เป็นรถ ปีก็ประมาณตกประมาณพูดง่ายๆยังใช้ได้อยู่นะครับรุ่นมาสด้าสองเนี่ยวัยรุ่นชอบใช้กันเยอะนะครับผู้ใหญ่ก็ใช้ดีมันประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ยางเป็นใหม่แม็กเป็นใหม่มาให้นะครับผ่อน สี่พัน กว่าบาทสบายๆตลอดอายุสัญญาลองเช็คเครดิตกันก่อนเข้ามาทักเข้ามาแล้วก็ฝากเบอร์ไว้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่โทรกลับไป หรือจะมาลองขับที่ศรีนครินทร์ซอยสี่สิบเจ็ดก็ได้นะครับหรือสาขาสองที่สำโรงสาขาสองมันมีสีดำ ที่นี่มีสีขาวอ่าเพื่อนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับแล้วเจอกันครับ